ตอนนั้นเราเป็นวัยเด็กนะวัยเด็กอายุประมาณ8 9ขวบเนี่ยมันก็มีความสุขสนใช่ไหม mm hmm. ก็ปู่ก็เรียกเขามาที่เตีทุดบ้านนะว่ามาหาปู่หน่อยแกก็หยิบไม้ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นไม้หอมเนี่ยแหละนะให้เราดมถามว่าหอมไหมเราในวัยเด็กเราก็บอกหอมบ้างไม่หอมบ้างและนี่ก็คืออาจารย์พิรพันธิจิตพันธุนักวิจัยอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านไม้กิษนาและเจ้าของสิทธิบัตรไม้กิษณารายแรกของโลก ตรงเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม้ถึงหอมแกบอกเขาอยากจะรู้จริงอ่ะให้เดินตามไปแกก็พาเราเดินไปดูที่กระสอบประมาณสักศึก่าลูกได้แกก็หยิบไม้อีกชิ้นสองชิ้นให้อาจารย์ดมอาจารย์ดมแล้วอีกชิ้นหนึ่งหอมอีกชิ้นไม่หอมอาจาร,าจารย์ก็ถามว่าชิ้นดำทำไมถึงหอมท่านก็บอกว่าชิ้นดำเนี่ยก็คือมันมีน้ำมันอาจารย์บอกน้ำมันตรงไหนเม็มันมีเลยท่านก็บอกว่ารอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านเดินไปแป๊บท่านก็หยิบไปเช็คอ่ะจุดแล้วให้ดมดมรัอออาาจย์กก็บห เขาบอกให้ความหอมตรงนี้แหละที่จะรักษาที่จะทำให้เราเนี่ยมีความมามุ่งม,มานะและอดทนในการที่อยากจะตามไปดูว่าความหอมของมันเนี่ยนะมันเป็นยังไงตั้งแต่นั่นมาเนี่ยเราก็เริ่ม ก็ลเลยรู้ว่าเออความหอมกิษนาเนี่ยมันก็หอมจริงจมันก็เลยมีเลยเลยรู้มาเรื่อยเรื่อเรียนรู้มาท่านก็สั่งสอนเรามาตลอดคุณปู่ฝากฝังไว้ว่าถ้าได้ทํางานตรงนี้แล้วเนี่ยต้องทําเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติอย่าทิ้งนะทำให้สําเร็จคือก่อนจะสําเร็จตรงนั้นเนี่ยอาจารย์นึกถึงคําพูดของปู่คําพูดของคุณพ่อนะว่าถ้าจะทำไ็้สักชิ้นนึงเนี่ยให้ทําด้วยจรงิงจังและมุ่งม,มั่นมานะอดทนแต่ต้องมีเป้าหมายให้สําเร็จนะไม่ใช่ว่าทำาเลิกเลกหรือทาไม่จรงิงจังตั้งแต่วันนั้นมาเน ตอนที่ท่านป่วยนะฮนะอาจารย์ก็ไปเยี่ยมคุณปู่นะท่านก็กำทับจับมือเราตลอดว่าเรื่องกิจสนาเนี่ยต้องทําให้สาเร็จนะลูกนะนะต้องทาให้ได้นะคือมันเป็นมันเป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่อาจารย์ไปเห็นคือคุณพ่อเนี่ยพาเข้าไปในป่าไปเห็นการตัดไม้ทํำลายป่าซึ่งเราตอนนั้นนะ่ะเราเป็นเด็กอายุประมาณสักสิกว่าต,ต้นๆเนี่ยนะเราเห็นการตัดต้นไม้เนี่ยตัดแบบ เหมือนฆ่าช้างเอางาก็าคือเอาเอาแค่ส่วนหนึ่งแต่ต้นไม้ต้องตายทั้งหมดเลยอย่างนี้เราเห็นเป็นกระบวนการซึ่งทําลายป่าโดยตรงเลยซึ่งต้นไม้ต้นใหญ่ๆมันมีค่าคุณปู่เนี่ยได้ได้เน้นตลอดว่าถ้าทําตรงนี้แล้วเนี่ยต้องทําให้สําเร็จและทําเป็นระยะยาวหลังจากทีอ่อาจารย์ได้เข้าไปในป่าเนี่ยก็ได้เห็นว่าต้นไม้เนี่ยเราจะทาไงที่ไม่ต้องโคตร แล้วก็ไม่ต้องตัดโดยการทำลายป่าอาจารย์ก็เลยค้นคิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาในการค้นคิดเนี่ยอาจารย์ใช้ระยะเวลาในการค้นคิดกว่า20ปีกว่าจะสำเร็จในการค้นคิดเนี่ยต้องค้นจกกากความเป็นจริงว่าต้นไม้ที่อยู่ในป่าเนี่ยนะเราไม่ตัดแต่เราใช้อย่างไงจะเอาเอาเอาคุณประโยชน์ของเนื้อไม้นี่ออกมาในการสกัดน้ํามันหรือในการทํายาแผนโบราณหรือทำคอสเมติกหรือทําน้ําหอมหต่างๆเนี่ยให,ให้ประชาชนได้เห็นนะฮะแล้วก็ให้ต่างชาติเนี่ยได้ยอมรับางที่เห็นเนี่ยในการทํางานวิจัยทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มา ของสิทธิบัตรหรือวัลแฟรตเนของอาจารย์ที่เห็นดังทั่วโลกเลยนะ <c oughs> จะว่าได้ว่าสิทธิบัตรใบนี้เป็นสิทธิบัตรของคนไทยนะ <c oughs> ซึ่งเราได้จดไว้ในอเมริกาหรือที่เขาเรียกว่าวอลแฟเทนเป็นสิทธิบัตรโลกแล้วอาจารย์ไม่ได้มีแค่ใบเดียวอาจารย์มีทั้ง2ใบแล้วใบของมาเลเซียสิทธิบัตรเนี่ยใบแรกของอาจารย์จดในอเมริกาใบที่2อเนี่ยอาจารย์ก็ต่อเป็นนวัตกรรมของสิทธิบัตรโลกนะครับซึ่งตรงนี้มันมีคุณค่า มีคุณค่ามากซึ่งตอนอาจารย์ระหว่างอาจารย์จดเนี่ยก็มีหลายประเทศมาให้ราคาอาจารย์หลายร้อยล้านแต่ละใบทั้งของมาเลเซียอาจารย์ก็เป็นเจ้าเดียวและเจ้าแรกที่จดในมาเลเซียซึ่งถือว่าช่วงนั้นอาจารย์ไปทำงานรับใช้ขิงอยู่ซึ่งอาจารย์ก็ไปทํางานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยมันก็เลยเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน เปลี่ยนไปมากเลยเพราะว่าในการเปลี่ยนไปเนี่ยมันเปลี่ยนโดยโดย,โดยอัตโนมัติเนื่องจากว่าหลังจากที่อาจารย์ได้รับสิทธิบัตรโลกแล้วเนี่ยก็มีหลายประเทศทั่วโลกมีการติดต่อเข้ามาหลายประเทศทั่วโลกที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยก็อยากได้สิ่งประดิษฐ์ของอาจารย์ก็ได้มาคุยกับอาจารย์มาพูดคุยพบปะไปดูต้นไม้ที่อาจารย์ทา อย่างเช่นบริษัทยักษ์ใหญ่นในฝรั่งเศสหรือในอังกฤษเนี่ยหรือในแคนาดาในอเมริกาหรือญี่ปุ่นก็ดีเนี่ยวิ่งมาหาอาจารย์วิ่งมาหาจานวนมากด้วยการที่จะใช้เงินเนี่ยซื้ออาจารย์แล้วก็ขอเป็นเจ้าเดียวตรงนี้อาจารย์ก็ไม่โอเคนะครับเพราะอาจารย์อยากจะได้ให้คนไทย,ยได้เรียนรู้คุณค่าของกิจศนาต่อไป อาจารย์ได้มองชีวิตคนนะแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนแต่ละประเทศไม่เหมือนกันคือ1มาจากาความโลภบางคนเนี่ยมีแต่ความโลภจะซื้ออย่างเดียวเลยแต่เขาไม่รู้ว่ากว่าเราจะผ่านตรงนี้มาได้เป็นยังไงจริงๆแล้วเงินเนี่ยใครก็อยากได้นะฮะทุกอย่างมีคนอยากได้หมดแต่เราต้องมองให้ถึงอนาคตข้างหน้าว่าเมื่อเราขายไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่เจ้าของแล้วเราต้องโอนสิทธิ์ไปคืนกับเขาสิ่งหนึ่งที่ที่อาจารย์ไม่อยากขายอ่ะอาจารย์ไม่ได้มองที่ค่าของเงิน อาจารย์มองถึงค่าของของสิ่งที่มันหาไม่ได้อีกแล้วในคตซึ่งอยากให้มันตกอยู่ในเมืองไทยประชาชนได้เรียนรู้สิ่งที่สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสองังคมซึ่งมันเห็นเลยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอาจารย์ไปปลูกอยู่ที่ สวนที่สวนพุ้คิดสร้ที่แม่ริมสวนสลิกิดนะฮะเดี๋ยวนี้ไปเห็นต้นไม้แล้วมีการเพาะปลูกต้นกล้าเห็นไหมแล้วมีการนักเรียนนักศึกษาไปแจกปลูกกันตามหมู่บ้านหรือไม่ว่าเป็นชนภูเขานะฮะพวกแมวกระเหลี่ยงอีก็อ,อะไรเงี้นะแต่ก่อนไม่รู้จักต้นกิศนาเดี๋ยวนี้รู้จักหมดในวัดวาอารามาต่างเดี๋ยวนี้โครงการประเทศเข้าไปก็รู้จักหมดเพราะอะไรเพราะสิ่งนี้ที่อาจารย์สร้างมานะจากนั้นแล้วเนี่ยคุณค่าเนี่ยมันมากกว่าเงินนะครับและเป็นสิ่งที่เรารักด้วย อาจารย์ถึงไม่ยอมขายสินธิบัตรให้ใครไม่คิดว่าคุณมีเงินนะคุณบอกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างไม่จริงครับเงินซื้อไม่ได้สําหรับผมถ้าผมขายเนี่ยผมคงคงตานที่ผมคงไม่อยู่ในประเทศไทยแล้วมีหลายกว่า20ประเทศทั่วโลกติดต่อผมมานะให้ผมไปเป็นผู้ลงมือในการทําีิสนนให้เกิดเป็นเรียกว่าอุตสาหกรรมใหญ่โตมหา,าศาลเลยซึ่งไม่ใช่นะเราต้องการประเทศไทยที่เป็นอนาคตนะให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยเราต้องการประเทศไทยที่เป็นอนาคต ให้เด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้พีระพันธ์วิจิตพันธ์